เดินต่อมาครับนี่เลย
ขอส้มครับ
ครับส้มครับพี่จิ๊บรบกวนด้านหน้าดีกว่าครับ
พี่จิ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่จิ๊บ Custom Craft ถ้าใครได้เห็นก็เห็นในรายการเราพอสมควร
ครับผม
ในเรื่องของหลักๆคือโปรไฟล์ของก้าน
ครับ
แล้วก็ ในเรื่องของถ้าตอนหนึ่งที่ทำแล้วผมชอบมากคือเรื่อง flow
อืม
FLO ที่ หมุนคล้ายๆกับ คือไม่อิง spine ถูกไหมครับพี่
มันจะใกล้เคียงครับ แต่ว่าจะไม่ตรงกันทีเดียวอะ ก็คือเป็นการทำงานของก้านในแนวขนาน
ใช่
นะครับ
ผมไปลองทำมาแล้วใช้รู้สึกก้านดีดได้ดีเลยพี่จิ๊บวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างครับ
ใช้ได้ ก็คือจริงๆ นอกจากการทำ club fitting ก็จะทำได้สัก 60-70% ของในร้านแล้ว
ครับ ครับ
ก็จะมี Product ต่างๆ Grip Master
โหเพียบเลยนะเนี่ย
นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องค่อยๆเดินดูครับ
มาหมดเลย
นี่
ตัว
นี่คืออะไรครับ
เป็นเชือกรองเท้า
ต้องถามคนที่ลองแล้วคนนี้ลองแล้วเป็นไงบ้าง
นี่ อันนี้เลย
มันก็เหมือนกับว่ามันจะแน่นขึ้นนะคะแล้วแบบว่ายืนปักหลักได้แล้วมันจะทำให้เหมือนระยะ เพิ่มขึ้นนิดนึงเพราะว่าเหมือนเรายืนปักหลัก อยู่ใช่แน่นขึ้นอะไรเงี้ย
แน่นขึ้น อันนี้ผมฟังตอนแรกผมตกใจมากเขาบอกว่าเชือกรองเท้าตีไกล
เชือกรองเท้าตีไก่
แต่ว่าน้องออมบอกว่าน้องออมลองแล้ว
เชือกรองเท้าครับ นี่รองเท้า
ไกลขึ้นนิดนึงจริงก็มาลองได้นะครับถ้าใครอยากมาลองมีอะไรอีกไหมครับพี่เจฟเห็นโหของเยอะมาก
ก็ ใช่ครับหลักๆคือเรื่อง shaft profile เนี่ยวันนี้ได้รับคำถามมาเยอะว่านัก Golf เนี่ยแต่ละคนเนี่ย shaft profile เขาคือเขาใช้ก้านเหมาะกับแบบไหนยังไง
ครับ
เราก็จะพยายามที่จะฟิตนัก Golf เนี่ยคนนั้นให้ทราบว่าวันนี้เราจะต้องใช้ก้านลักษณะยังไง
ครับ โอเคแล้วก็แอบเห็น
แต่ปุ้ยผมมีคำถาม
คำถามเยอะอีกแล้ว
อย่างของผมเนี่ยผม
เชือกรองเท้าเดี๋ยวแป๊บนึงเชือกรองเท้ามีขายป่ะครับ
มันใช่เชือกใช่ไหมครับ
แล้วผมจะทำยังไงครับพี่ เนี่ยของผมไม่มีเชือกครับรุ่นผมเนี่ย
ซื้อใหม่
ซื้อรองเท้าใหม่
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
อ๋อ
คุณซื้อเชือกซื้อรองเท้าใหม่ก่อนแล้วค่อยมาซื้อเชือก
โอเคมีราคาพิเศษไหมมีราคาพิเศษสำหรับแฟนรายการไหมครับพี่เจฟวันนี้
มีแน่นอนครับบอก
เข้ามานะครับใครจะมาลอง
ทุกอย่างในร้าน
ทุกอย่างในร้าน
แล้วก็ที่สำคัญนี่ เรามีแจกเป็น Lucky Draw แล้ว Lucky Draw ของเราไม่ธรรมดา
เป็นไงปุ้ย
พี่ปุ๊ที่ทำ Grip Master เนี่ย
ครับ
ปั๊มสแตมป์ตา Club Hunter มาให้เราตรงนี้
โอ้โหสุดยอด
เพราะฉะนั้น
สำหรับแฟนๆเลยวันนี้
สำหรับแฟนๆแต่ว่ามี Lucky Draw มีจำนวนจำกัดอาจจะ
เก็บให้ผมอันด้วยนะปุ้ย
ไม่ได้เราแจกหมดเลยบูธริมสุดโปรป๊อกกี้ ปิง
ปิงสวัสดีครับพี่
โปรป๊อกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอนัก Golf นิดนึง ปิงที่ได้ยินมาก็คือ
สุดท้ายอัน
G30
G30
เพิ่งเจอบับบ้าใช้ G30 สีชมพู
โอ้โหเขาบอกตีง่ายมาก เป็นไงครับพี่
ต้องถามโปรปอครับ
จริงครับตีง่ายมากว่าผมมาพูดก่อนนะครับ วันนี้ปิงเรานะครับ ก็สินค้าที่เรามาให้ทดสอบกันนะฮะก็จะมีในตัว 2 รุ่นนะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือ G30 นะครับกับอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นของ R25 นะฮะ คุยกันก่อนนะครับ ก็คือว่าปิงเองเนี่ยเราแบ่งสินค้า G สำหรับนักกอล์ฟที่เรียกว่าตีง่ายนะครับ เอเวอเรสเลยคือใครก็ได้จะมือดีจะมือใหม่ได้หมดนะครับ ส่วนในกลุ่มของ I25 นะครับก็จะค่อนข้างจะ เป็นค่อนข้างมือจะต้องนิดนึงนะครับ มือกลางๆถึงเรียกว่ามือดี
ครับ
นะครับเราแบ่งสองส่วนนะครับ วันนี้เราเอาสินค้ามาให้ลองเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ driver fairway hybrid นะครับจนถึงชุดเหล็กด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ปิงยังมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการ fitting นะครับสังเกตว่าชุดของผมเนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดวันนี้ใครอยากจะรู้ว่าตัวเองนะครับตีกอล์ฟแล้วจะตีตรงยังไงนะครับปิงเราก็ช่วย
ใช่
fitting ให้นะครับโดยการเซตเรื่องของลายแล้วก็ก้านให้นะครับวันนี้ทีมงานของผมเนี่ยนะครับก็จะจด fitting จุดให้นะครับถ้าเกิดใครมาลองแล้วก็ fitting ได้เลยนะครับออกมาแล้วมันจะได้เป็นเหล็กที่เหมาะสมกับคนคนนั้นจริงๆ
ใครเข้ามาอยากลองไม้ปิงมาลองได้เลยเรามีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก่อนที่จะ
ฟรีไหมครับพี่ฟรีไหมครับมีคนถามมา
ลองหรือว่าไงลอง
ลองไม่ลอง fitting เนี่ยแหละ fitting อ่ะ
fitting ฟรีไหม
อ๋อ fitting ไม่มีปัญหาครับเราฟรีอยู่แล้วครับเราจะให้เอกสารใบหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือสามารถพอคุณฟิตปุ๊บรู้สเปคตัวเองแล้วคุณไปที่ไหนก็ได้ไปสั่งซื้อได้เลยครับ
รู้สเปค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้ามาได้นะครับที่ปิง
แล้วพูดถึงมีราคาพิเศษไหมพี่วันนี้
เอาอีกแล้วโปรเอ็มนี่ชอบมากเลยเนี่ย
เอ้ยผมอาจจะเหมือนนิสัยเหมือนผู้หญิงเห็นป้ายเซลล์ไม่ได้
ใส่กางเกงชมพูด้วย
วันนี้เป็นไงครับพี่
คือผมไม่รู้ราคาครับแต่ว่าผมจะ fitting ให้พิเศษที่สุดครับ
อ๋อ
fitting กันพิเศษที่สุด
อ๋อโอเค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 
ราคาเดี๋ยวว่ากันทีหลัง
ราคาเดี๋ยวว่ากันทีหลัง
โอเคขอบคุณนะครับปอปอขอบคุณปิงครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรายังเหลืออีก2บูธอยู่ข้างหน้าสุดเลยเดี๋ยวรบกวนเดินไปนิดนึงตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้ก็คือบูธของ
ก็ บูธของ Golf Channel Academy กับ @Golf Garage
ครับผมสวัสดีครับ
ถ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จักร
สวัสดีทั้งสองคนครับสวัสดีทั้งสองคนเดี๋ยวรอแฟนๆแขกรับเชิญนิดนึงถ้าใครได้ดูรายการเรา
ครับผม ครับ ครับ
2เรื่องหลักๆที่เราทำกับพี่จักรจริงๆแล้วพี่จักรทำได้ทุกเรื่องนะแต่2เรื่องหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของ grip กับ swing weight ที่เราทำไปใช่ไหมพี่จักร
ครับ
พี่จักรให้ความสำคัญมากน้อยขนาดไหน
อืgrip ก็อย่างที่บอกอะครับเพราะมันเป็นตัวชิ้นเดียวที่ติด ไม้ Golf กับร่างกายเรานะฮะเพราะฉะนั้นมัน ผมให้ความสำคัญมันมากนะครับผมนะฮะ
ผม ตอนที่ไปเชียงใหม่โปรเอ็มเราได้คุยกับโปรเจกต์โปรภูสิตแล้วก็บอกว่าคือโปรหลายๆคนก็ได้ดูรายการเหมือนกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ย
ครับผม ครับ
เหมือนแบบ บอกภูสิตอัสซับอัปประไมยนะครับบอกสิทธิ์เคยดูรายการพี่เปล่าบอกเคยดูดิพี่เนี่ยตอน grip ใหญ่ grip เล็กสำคัญมากเลยนะพี่ขนาดโปร touring เนี่ยคือมือเรามันไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น grip ขนาด grip อะไรสำคัญมากพี่จักร
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึง swing weight น้ำหนักหลายๆคนชอบไปดูที่ swing weight ก่อนแต่จริงๆแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองเหมาะกับ total weight เท่าไหร่
ใช่เพราะจริงๆพี่จักรเขาจะบอกว่าให้ดู
ถูกไหมครับ
total weight ไว้เป็นหลักก่อน ถูกไหมฮะ
โอเค
ครับผม
งั้นเดี๋ยวที่บูธถามพี่เจอรี่กับพี่จักรก่อนวันนี้เตรียมอะไรบ้างขอพี่เจอรี่ก่อนครับ
โอเค
ก็เรามีการ บันทึกวงสวิงครับ เราให้แฟนคลับของ Club Hunter เราหวดเลย
ครับ
แล้วเราจะบันทึกวงสวิงเราจะมีการวิเคราะห์กัน
โอเค
แล้วเราจะมีกิจกรรมว่าถ้าเรา ถ่ายรูปกับเรา
เปลี่ยนกัน
ถ่ายรูปกับเราแชร์ลง Facebook เราจะให้มาเรียนกับเราฟรีเลย1 ชั่วโมง
เฮ้ยจริงป่ะ
ที่ center ของเรา center ของเราครับ
ที่ center ที่ Golf Channel Academy อยู่ตรง
ตึก Park Venture ชั้น 7ครับชั้น7 ใช่ครับ
Park Venture เพลินจิตนะครับ ผมก็แอบเข้าไปที่นั่นบ่อย
เรียน 1 ชั่วโมงฮะ
ใช่ครับ
เรียนฟรี
แล้ว ถ้าอย่างนี้ผมโพสต์ลง Facebook ผมก็ได้เรียนฟรีใช่ไหมพี่โอเคครับพี่
ถูกต้องครับโปรเอ็ม
คุณจะเอาอะไรอีกโปรเอ็ม
ไม่ผมอยากได้ทุกอย่างแหละมีราคาพิเศษอะไรไหมผมก็ถามเผื่อแฟนรายการ
ไม่ติด นี่แฟนรายการชอบโปรเอ็มมาก
ถูกต้อง
เดี๋ยวใครมีปัญหาอะไรขอไลน์ส่วนตัวนะครับ
ถูกต้อง
ไลน์ส่วนตัวได้เรื่องส่วนลดนี่เยอะมาก
มันก็ต้องราคาพิเศษโปรอีโอ้เราอุตส่าห์จัดให้แฟนๆขนาดนี้
ก็ที่ Golf Channel Academy ก็เข้ามาบันทึกเรื่องวงสวิงรวมถึงก็พี่จักรก็จะอยู่บูธนี้แล้วก็คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง fitting นะครับเพราะฉะนั้นบูธนี้มีทั้งเรื่องของวงสวิงแล้วก็เรื่องไม้ Golf อยู่ที่เดียวกัน
ครับผม
นะครับใครอยากเข้ามาเรียน Golf ใครอยากมาปรึกษาเรื่องไม้ Golf เข้ามาที่บูธนี้ Golf Channel Academy Thailand นะครับขอบคุณทั้งพี่เจอรี่พี่จักรครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เหลืออีกบูธหนึ่งโปรอีอยู่นู่นอยู่นู่น
ครับ Bangkok Golf Center นะครับเราก็ไปที่ Bangkok Golf Center อยู่ 2-3 เทปเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องพัตเตอร์นี่ผมนี่ส่วนตัวถ้าใครได้ดูผมลองพัตเตอร์ที่นี่แล้วผมชอบมากอันหนึ่ง พัตได้ดีขึ้น
10 ลูกลง10 ลูก
10 ลูกลง9ลง9ลง9 Bangkok Golf Center Pro Art นะครับเตรียมมาให้โปรอาร์ตสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอเสียงปรบมือให้ Bangkok Golf Center ด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้โปรอาร์ตเตรียมอะไรมาบ้างครับ
ผมเตรียมมาเป็นของเรื่อง club fitting ด้านพัตเตอร์นะครับ ตัวนี้เราคือ SAM Putt Lab เป็นเครื่องวิเคราะห์ว่า stroke เราเนี่ยเป็นยังไง timing เป็นไง หน้าไม้เป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็ที่ละเอียดก็คือว่ามันสามารถบอกได้ว่านัก Golf เนี่ยเหมาะกับพัตเตอร์แบบไหน แล้ววันนี้เราก็เตรียมพัตเตอร์มาให้ลองว่าโอเคนะเป็นแบบ mallet ใหญ่ๆ หรือว่าเป็นแบบที่เปิดปิดง่าย toe hang หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ มาลองได้เลยเพราะว่าบางคนอย่างที่บอกอย่างที่โปรอาร์ตบอก toe hang คืออย่างนี้คือปลายมันตกใช่ไหมแต่ถ้า
ปลายมันตกใช่ครับ
face balance เป็นแบบนี้ปลายมันยกขึ้น
ใช่ครับก็จะช่วย
เพราะน้ำหนักอันนี้มันน้ำหนักมันถ่วงให้ balance คือน้ำหนักมันดึงไปข้างหลังแ
ให้เท่ากันใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ต่อันนี้น้ำหนักมันไม่ได้ถ่วงน้ำหนักส่วนใหญ่อยู่ที่คอ
อืม
ครับ
ทำให้ปลายไม้มันตกเพราะฉะนั้นมันจะดีไซน์มาให้พัตเตอร์
ครับ
ออกแนวพัตแบบโค้งกับแบบตรงก็แล้วแต่
ใช่เข้าในเข้าในออกนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วบางทีท่านนัก Golf บางคนก็ยังไม่รู้นะว่าเขาเป็นคนพัตแบบไหนเพราะอย่างโปรอิดอ่ะ
ใช่นี่พูดถึงใครป่ะ อ๋อเหรอ
เพราะโปรอิดเขาบอกว่าเขาชอบเขาเป็นคนพัตโค้งแต่จริงๆเขาพัตเป็นคนพัตตรง
คือผมเห็นเลยว่าเวลาผมพัตเนี่ยเหมือนแบบมันจะโค้งเข้าในแล้วก็ออกแล้วก็ตบกลับมา
อันนั้นในความคิดโปรอิด
ในความคิดผมเลยแต่พอเข้ามาดูเครื่อง SAM Putting Lab แล้วปรากฏว่าเฮ้ยตรงเป๊ะ
ใช่
กลายเป็นผมต้องพัต mallet ซึ่งพัตแล้วลง9ลูกเลยปุ๊บ
ใช่
ถ้าเป็น stroke ตรงๆก็อาจจะเหมาะกับพวก center shaft ขึ้นตรงลงตรงก็มีให้ลองเหมือน
อืม ครับผม
ใช่
กันครับ
ครับผม
นี่ตัวนี้เลยตัวนี้ที่ผมลองก็ผมชอบ
ใช่ครับ เป็น center shaft
แต่อาจจะไม่เหมาะกับคนอื่นอาจจะเหมาะกับบางคน
อันนี้ได้เปรียบด้วยเพราะว่าเป็น adjustable
ครับ
ปรับได้ปรับความ
ปรับได้
ปรับได้ความสั้นได้
ยาวได้ นะครับ
ครับผม
คนที่เขาซื้อไว้แล้วไม่อยากจะเปลี่ยน
คนที่ซื้อไว้แล้วอยากจะเปลี่ยน
ที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคน face balance หรือว่าไอ้ที่ว่าอะไรนะ blade เนี่ย
ครับ
ครับ
ทำยังไงได้บ้าง ถ้าเกิดไม่อยากจะเปลี่ยนพัตเตอร์
ซื้อใหม่อย่างเดียวครับพี่เมื่อกี้เชือกเมื่อกี้รองเท้าผมยังต้องซื้อใหม่เลย
<laughs>
พี่
ไอ้เชือกนั้นมันแค่600 บาทแต่
ไม่ใช่ผมต้องซื้อรองเท้าใหม่เลย
มันหลายบาท
แล้วค่อยไปซื้อเชือก เจ็ <laughs> บจากตรงนู้นมาครับพี่
เนี่ยอย่างเงี้ยผมดูอยู่นะ
ครับ
ครับผม
ผมก็เห็นว่าเออกูใช่ แต่ว่าไม่อยากจะเปลี่ยนพัตเตอร์อ่ะ
ครับ
มันมีวิธีอื่นอะไรไหม
แต่จริงๆนะถ้าถามส่วนตัวผมนะ
จะยากนิดนึง
ผมว่าถ้าเราพัดได้ดีเราคิดว่า ตรงตามที่เราเล็งเนี่ยผมว่าโอเคเราไม่ต้องไปดูหรอกครับว่าแบบว่ามันจะเหมาะอะไรยังไงเพราะพัตเตอร์เนี่ย มัน
เป็นเรื่อง feeling พอสมควร
ใช่
feeling เยอะกว่าครับ
ใช่
มันเป็นศิลปะด้วย
ต้องถามว่าอันนี้พัดแล้วชอบหรือยังอะครับ
ลงมั่งไหมพี่
เฮ้ยพูดงั้น
กินตังเพื่อนหรือเปล่าดีกว่า
ก๊อฟ
กิน
กินตังเพื่อนหรือเปล่า
ไม่แสดงว่าพี่เขาต้องอัดอั้นมาเขาต้องมีความหลังอะไรกับพัตเตอร์นี้
อ๋อ ใช่กูโดนตลอดอะไรอย่างงี้
แฟนเก่าซื้อหรืออะไรเราไม่รู้
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเราไม่พูดเรื่องแฟนเก่า เจ็บพูดแล้วเจ็บ
ครับผม
ก็ผมว่าคือมันดีไซน์มาให้อย่างที่ผมบอกครับคือพัตเตอร์อย่างฟง blade เนี่ยอย่างโปรอาร์ตใช่ไหมมันดีไซน์มาคือน้ำหนักมันอยู่ตรงคอครับ
อือฮึ
พอน้ำหนักมันอยู่ตรงคอยังไงคอมันไอปลายมันก็ต้องตกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันแทบไม่มีวิธีอ่ะวิธีมันคือมันต้องดึงให้น้ำหนักไปอยู่ข้างหลังอะครับซึ่งส่วนใหญ่พวก mallet อะ พวก mallet เนี่ยมันจะดึงน้ำหนักไปข้างหลัง
เนี่ยยิ่งอย่างนี้ยิ่ง toe hang เยอะเลย
อย่างนี้ยิ่ง toe hang เยอะเลย
คนที่พัตเข้าในเยอะๆเนี่ยเหมาะมากเลยครับแบบนี้หลายคนแบบงงว่าเอ๊ะทำไมตัวเองเหมาะอันนี้ทั้งที่แบบดูแปลกแต่ว่าพัตได้ดี
อะไร
ครับ
นี่อย่างนี้
อย่างเงี้ย toe hang แน่นอนครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำแรกมาหาโปรอาร์ตที่นี่ก่อน
ใช่มัน
มาดู stroke ก่อนว่าคุณพี่เป็น stroke แบบ
เดี๋ยวได้จองเลยเนี่ยจะเข้ามาเลย
ใช่
ไหนนะครับ
บางทีพี่อาจจะเหมาะกับมันอันนั้นอยู่แล้วนะ
บางทีอาจจะเหมาะอันนี้อยู่แล้วก็ได้หรือไม่เหมาะยังไงก็ลองปรึกษาโปรอาร์ตได้เพราะว่ามีพัตเตอร์ให้ลองเพียบอาร์ตเอามาเพียบ
ใช่ ครับผม
เอามาเพียบครับ
นะครับอันนี้คือบูธของ Bangkok Golf Center นะครับขอบคุณนะโปรอาร์ตครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับเจอหน้าครับ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะนะครับเรามีเวลาผมให้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับจนถึงประมาณ
ครับ
11 โมงถึง 11 โมงกว่าๆเราจะพักทานข้าวเที่ยง
ได้ครับได้ครับ
พักทานข้าวกันตอน 11 โมงครึ่งแล้วก็จะ tee off กันตอน
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ ได้
เที่ยงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่า
ครับผม นี่คิวแรกเลยครับ
เรามีเกมอะไรบ้างนะครับในสนามซึ่งอาจจะมีเกมที่แจกของรางวัลด้วยเดี๋ยวมาบีฟอีกทีนึงช่วงนี้ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็เชิญแยกย้ายเข้าตามบูธได้เลยสนใจบูธไหนเชิญตามสบายครับขอบคุณนะครับ โอเอ็มนั่นก็คือกิจกรรมในช่วงเช้านะครับที่โอ้โหหลากหลายซุ้มหลากหลายแบรนด์เหลือเกิน
ครับผม ใช่แล้วเราก็จัดมาให้ท่านผู้ชมให้แฟนเนี่ยได้มาลองทดสอบกันโอ้โหลองกัน
ใช่ครับ เต็มเต็ม
ดำเลย
ดำเลยนี่ลองกันแล้วก็แบบโอ้โหคือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ซุ้มเดียวแล้วก็นี่เราถือโอกาสคืออย่างที่บอกมีนัก
โอ้โห ครับผม
Golf ประมาณโอ้โห 200-300 คนที่ส่งรูปเข้ามาแต่ว่าเรามีจำนวนจำกัดแค่48คนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยแชร์
ครับผม ใช่ครับผม เก็บภาพบรรยากาศไปให้ท่านผู้ชมที่พลาด
ใช่มาให้ชมกันด้วยแต่นี่แค่ช่วงเช้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าตอนหน้าเนี่ยก็คือปีหน้าแล้วล่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
เนี่ยเราจะโชว์ให้ดูในช่วงบ่ายว่ากิจกรรมในสนามที่รายการ Club Hunter Day เนี่ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากมาปีหน้าจะได้ไม่พลาด
ใช่ ถูกต้องได้สมัครกันมาก่อน
นะครับ สมัครกันมาแล้วเราก็คัดเลือกเหมือนเดิมนะครับก็ติดตามชมนะครับว่าปีหน้าจะมีเกมมีกิจกรรมอะไรบ้างเมื่อไหร่
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับปีนี้เนื่องในโอกาสตอนนี้ก็สิ้นปีแล้วนะครับ
ครับผม
ผมก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมแฟน Club Hunter นะครับ
ครับ
มีความสุขแล้วก็โชคดีในปีใหม่ครับร่ำรวยเบอร์ดี้มีไม้อุปกรณ์ใหม่ๆก็ตีได้ดีขึ้น
ครับ
ปีหน้านี่โอ้โห
ใช่
TaylorMade R15 Nike Vapor Titleist 915 Ping G30 ออกเทียบ
ออกใหม่เต็มเลย ออกมาเพียบ
ได้ไม้ใหม่ลองไม้ใหม่ตีดีๆด้วย
ใช่ขอให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยมีเงินเยอะๆดีกว่าเพราะว่าอาจจะมาต้องมาช้อปปิ้ง
<laughs> ซื้อไม้
โอ้ในการซื้อไม้กอล์ฟใหม่
Golf โอเค
ครับผม
นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ปีหน้าเลย
ครับผม
นะครับวันนี้สวัสดีครับ
The brightness of the sun will give me just enough to bury my love.
เยอะไปแล้ว
สนับสนุนโดย อีเดมิสึ
In the moon.